สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ
โอ้ <laughs> มาแล้วเด็กมาพูดให้แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่พ่อพ่อ FC ทุกท่านนะคะ นี่เราก็เอาน้ำมาให้พี่ใหญ่นะคะ นี่ เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ อันนี้อากาศไม่ร้อนนะคะ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน น้องปั๊มมี่ตักน้ำใส่เรียบร้อยแล้ว พี่ใหญ่เป็นยังไงนี่ฮะ พี่ใหญ่ว่าอ้าวทำไมวันนี้ไม่มีกล้วยมาให้กินเหรอคอนโอ๊ตเขาว่า โอ้ยเจ็บขาเจ็บขา ปามี่โยนกล้วยทีละลูกลูก เดี๋ยวพ่อจะไปเก็บอึช้าง โยนไปตรงมือเขาวะนั่น เออ นั่น ให้น้องปั๊มมี่นะคะ เป็นคนโยนกล้วยให้กับพี่ใหญ่นะคะ เพราะว่าควานจะไปเก็บอึช้าง ไม่ว่าก็แอ๊กแอ๊กแอ๊กอยากกินด้วย ได้ไหมลูก อากาศไม่ร้อนนะคะ พี่ใหญ่ไม่กินน้ำ น้ำเต็มแล้วลูก แล้วน้องแก้มบุ๋มมานั่งทำอะไรนี่ มีประโยชน์ไหมนี่ ฮะ โอ้ น้องปามี่ ไปแล้ว คอนโอ๊ตเก็บแล้วนะคะ นุ่นอยู่ข้างหลัง เออ น้องปามี่ เออ พี่ใหญ่กินด้วย เช็คขาด้วย โอ้ย เจ็บเหลือเกิน อ่ะน้องแก้มบุ๋มเนี่ยเอากล้วยไปให้แม่วาดทางนี้ไปลูก ฮะ
ไปไหน
อ่ะน้องปามี่โยนเร็วๆว่ะลูก
เดี๋ยวไม่เอากล้วยมา
เดี๋ยวไม่เอาให้ เดี๋ยวไม่เอา
ไม่มีเวลา
พี่ปามี่ว่าเขาไม่มีเวลา อันนี้เอาไปให้แม่วาดนะให้แม่วาดสวัสดีด้วยเด้อ เดินไปอ้อมไปทางต้นไม้หน่อยลูก ช่วยๆกันทำงานเด็กๆโอ้ไปแล้วให้แม่วาดสวัสดีด้วย นุ่น เสียงดังๆไป เอาให้เลยลูกหวีหนึ่งไปเลย ไม่ต้องบีให้เขาให้ไปเลยพอออกมา สวัสดีหรือยัง โยนมาลูกโยนอย่าให้หมดโยนไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องหยุด โยนให้เขาเก็บกินเอง แม่วาดขออีกแล้ว แม่วาดนี่ให้ทางนี้กินก่อนแม่วาดเอ้ย
อย่าเสียงดังเดี๋ยวพี่ใหญ่หายไป
<laughs> อย่าเสียงดังเดี๋ยวพี่ใหญ่หันไป
ให้วาดบอกว่าเป็นไร
มาตรงนี้นี่มาตรงนี้นี่นี่อันนี้ มายืนตรงนี้นี่
รถเต็มเลย
ไปยืนทำไมตรงมด
นี่มาถึงตรงนี้
ยืนตรงนี้นี่หันหน้ามาทางนี้ด้วย <laughs> นางงาม
อีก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 
ฮะ พอแล้ว อ่ะ โยนมาน้องปัมมี่น้องปัมมี่นี่ก็อยากเข้ากล้องจังเลยสนใจน้องแก้มบุ๋มมากจังเลยน้องปัมมี่นี่ นั่น
ต่อบ้านรักจบกัน
ควาญโอ๊ตเก็บแบบใจเย็นมากเลยนะคะใจเย็นมาก เดี๋ยวเราดูเดี๋ยว วันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็ครบ1 เดือนแล้วนะคะเอ้ยครบ2 เดือนนะคะพี่ใหญ่ตกมัน2 เดือน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราดูก่อนว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะคะนี่
แม่ว่าแอคเสียงจะแหบอยู่แล้ว
ตอนนี้ตรงข้างล่างตรงดึงบิกาจูนะคะออกนิดนึง ตรงบิกาจูบิกาจู
ปิกาจูไม่ได้เป็นตัวปิกาจู ปิกาจูมันได้ไม่กวนวัดกาจูปิกจู ปิกจูปิก
เอ วาดเลยวาด
ปิกาจูปิกาจูปิกาจู ปิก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 จู
ไหนสะบัดผมสิ
ปิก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 จู
<laughs> บทโศกนางก็มีนะคะน้องแก้มบุ๋ม
วันข่าวว่ารัก
เอายกขึ้นไปเป็นหวีวะลูก เอาไปให้แม่วาดลูก
ใช่สุดแล้ว
ให้แม่วาดอีกแล้ว ร้องแอ๊กแอ๊กแอ๊กอยู่ เสียง น้องแก้มบุ๋มคนสวยเอาไปให้กินอีกแล้วนุ่น
ทำไมไล่สดด้วยวะ
บิบิลูกบิ น้องปามี่นี่ ช่วยทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้
ในเวลาของซุปเปอร์เซต
เดี๋ยวควาญโอ๊ตก็จะ เอายาสาดไปที่ขาพี่ใหญ่นะคะนี่ ไม่กินน้ำไม่กินน้ำ หรือว่าต้องให้ลดออกก่อนถึงจะกินนะคะพี่ใหญ่ ฝนจะมาแล้วฝนจะมาแล้ว มืดมาแล้วนะคะมืดมาแล้ว กล่องสายยางซอยวิทย์วะทัง
โอ้โห โอ้ อืม
กลัวมากไม่เลียวนี้
โอ้โห โอ้ ครับ
โอ้ เพิ่งสวัสดีนะนี่
ครับเพิ่งเห็นครับ
โอ้เพิ่งเห็น
เบตาดีนครับ
อีกละ
ตาแพ้เปื่อยครับ
อะไรนะ
ไม่ใช่ ตาแพ้เปื่อยครับ
รักษาแผลเปื่อย
เบตาดีนเบตาดีน
เมตาดีนเมตาดีนใช่ไหม
ตาดียามเช้า
โอ้โห
น้องออกบ่มานี่
ออกเหมือนกันนะครับ แป๊บเดียวก็หาย
เฝ้ากล้วยดีๆเด้อเดี๋ยวแม่วาดแย่งเด้อบามี่
รปภที่นี่ดีที่สุดแล้ว
ฮะ
เรารปภที่นี่ดีที่สุดแล้ว เปล่าค่ะ เพราะเรามีสายยาพิฆาต
โอ้ เย้ มัดนี่
บัตเตอร์ไฟมารังตัว
ถอยลูกถอยถอย
เยเยเย
ถอยลูกถอย
เอ
ถอยไป
บัตเตอร์ไฟมาลายแมนตู
ถอย
สอง
ถอย
นี่ล้างของตรง
ถอย
อยากจะเดินเข้า
หัวลงอย่าลงหัวลง หัวลงอย่าลง ล่างอย่าลงอย่าลง
ให้นั่งลงพี่ใหญ่นั่งลงก่อน
หัวลงเอาล่างอย่าลง อย่าไปหัวลง
โอ้ย
ขาล่างเยอะลงเยอะลง
โอ้
เยอะลงหูขาล่างเยอะลงหูลงหู หูเลยหูขาล่างเยอะลง
ก่อนให้นั่งลงคนละเรื่องเลยพี่ใหญ่ ก่อนให้นั่งลงยังจะไปสวัสดีอีก
โอ้ยดูด้วยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
ตอนนี้มวยกำลังเริ่มเหรอ ทำไมไม่เริ่มตอนนั้นล่ะ
จะมาเก็บอึตรงนี้โอ้
หูลงหู เยอะลงเยอะลง
โอ้ยังถอยให้อยู่นะคะนี่ บรรยากาศดีมากวันนี้พี่ใหญ่วันนี้ไม่ร้อนเลยวันนี้
ไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไป
พอดีพอดี ใช่ไหมน้องแก้มบุ๋ม
มีสระน้ำด้วยไทย
นี่มีบทโศกไหมวันนี้ มีแล้วยัง
มีแล้ว
มีแล้ว
ที่นี่ไม่มีแต่ว่าอยู่บ้านมี
ไปแล้วเดี๋ยวมาดูว่ารถออกแล้วพี่ใหญ่จะกินน้ำให้หรือเปล่านะคะ พี่ใหญ่หากล้วยใหญ่เลยนะคะก็ ขอบคุณคุณแม่เบญจวรรณนะคะคุณแม่จากไต้หวันนะคะสั่ง จองกล้วยไว้ 1,000 คะแนนนะคะวันเสาร์นะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะคุณแม่เบญจวรรณนะคะ วันเสาร์เราจะไลฟ์อาหาร เพื่อสมทบทุนสร้างบ้านให้กับปู่ชุมพลนะคะ คะแนนยังขาดอีกเยอะนะคะคะแนน ก็ช่วยๆอุดหนุนกันได้นะคะ ดูแม่วาดไปดักรอแล้วนุ่น <laughs> แกบุ๋มมานี่เยอะๆ นุ่นแม่วาดไปดักรอรถแล้วนุ่น ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับครอบครัวของเรานะคะ โอ้ <laughs> กินต้นสับปะรดไปก่อนนะจ๊ะพี่ใหญ่ตอนเย็นเดี๋ยวโยนหญ้าให้กิน กินเยอะไม่ได้เดี๋ยวอาการตกมันกลับมาเหมือนเดิมอีก ควานหญิง ควานหญิงแกร่ง หน้าที่ของน้องปั๊มมี่นะคะนี่เฝ้ารถตลอด ไม่ได้อะไรนะคะนี่อยากอาบน้ำให้แม่วาด แม่วาดว่าสาดให้ทั่วหน่อยปั๊มมี่เอ้ยข้างหลังไม่ได้เลย
ลงไปไม่ได้
เออ อิ่มแล้วแม่ว่าเดินหนีแล้ว ไม่รอแล้วฮึบ เออ <laughs> ไม่โดน <laughs> เออดุนควาญอ็อดก็เดินหาเห็ดกับน้องแก้มบุ๋มหนุนโอ้
ด้วยหนึ่งเห็ด
เห็ดอะไรเห็ดอะไร
เห็ดไข่
เห็ดไข่
ก็เห็ดไข่
และเห็ดไข่ล่ะ
มันไม่ได้เป็นไม้ม้วนมันเป็นสาระไอไม้มะลาย
ค่ะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ1ไลค์ก็คือ1กำลังใจนะคะสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะติดตามกันคลิปหน้านะคะ